เหล้าบ๊วยโหลนี้มีอายุ สอง ปี หก เดือน ซึ่งผมเป็นคน ดองเองและเป็นครั้งแรก ดองไว้เมื่อประมาณ ปี สองพันยี่สิบสาม เดือนมีนาคม วันนี้ผมมาเปิดครั้งแรก โอ้โห กิน โอ้โห กินได้หรือเปล่าไม่รู้ ได้รู้กันวันนี้แหละ อือหือ โห โคตรหอม ถ้าใครติดตามผมเมื่อสองปีที่แล้ว อาจจะเคยเห็นคลิปนี้ อื้อหือ โหดูดิ หอม หอมมาก กินเพียวก่อน ฮึบ ตามด้วย เหล้าบ๊วยโซดา เหล้าบ๊วยโซดาผมจะใส่ประมาณครึ่งๆนะ และที่ขาดไม่ได้เลย เหล้าบ๊วยกับเบียร์ ก็ประมาณครึ่งๆ ถ้ากะเอา หืม โซดา อย่าไปคนเยอะ เพียวก่อน อื้อหือ รสชาติจะได้ป่าวะ แต่กลิ่นหอม โห นุ่ม ละมุน ไม่ได้ชมตัวเองนะเนี่ย เอาสูตรมาจากในเน็ตนี่แหละ ชน โคตรดี อือหือ เพียวๆคือนุ่มละมุนมาก ต่อด้วยเหล้าบ๊วยโซดา ชน อืม นี่เหล้าบ๊วยเบียร์ คือผมชอบกินเหล้าบ๊วยกับเบียร์อย่างละครึ่ง แต่เกิดสัมผัสรสชาติ จริงๆก็คือเพียวหรือโซดา ชน สุดยอดอยู่แล้วเหล้าบ๊วยเบียร์ อันนี้เหล้าบ๊วยโซดา โคตรดี ละลื่นคอ